สวัสดีจ้าพี่น้อง มามากินน้ำพริกน้ำยาย แล้วเฮ็ดน้ำพริกกับบักม่วงสู่กินจ้า <laughs> มือเวียกเนาะ มีแนวเฮ็ด ใส่พริกป่นใส่ผงชูรส ใส่ข้าวคั่ว ใส่น้ำตาลจ้า มาเด้อพี่น้อง บ่สุผู้สุคนล่ะจ้ามากินนำยาย ใส่น้ำปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ คันบ่ใส่น้ำปลาร้ามันบ่แซ่บ มาเด้อพี่น้องบ่สุผู้สุคนล่ะจ้ะพี่น้องเก่าพี่น้องใหม่ ผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลเมืองนอกเมืองนา ฝั่งลาวจ้ะพี่น้องกันทั้งหมดล่ะ มากินนำยายจ้ะ แซ่บ บักม่วงจ้ะยายซื้อบักม่วงเปรี้ยวมา นี่ยังเปรี้ยวดี ยำบักม่วงน้อยนะจ้ะเนาะยำบักม่วงน้อยเฮาแหม แซ่บแซ่บเด้ บักม่วงอันแก้วติบักคือบักม่วงหยังบักม่วงบักม่วงอันยามมันสุกเนาะเราเอาข้าวบ่ายใส่โบกมันกินแหม แซ่บยายว่า มาเด้อพี่น้อง มาแซ่บๆนำยายจ้ะ ฟันบ่มีหลายเลยจ้ะมัก มักกินส้ม กินซุมื้อซุมื้อ กินส้มได้ซุมื้อจ้ะลางเที่ยก็กินเมี่ยง หวานอยากกินปลาร้า แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็สิแซ่บเนาะมันน้อยใหญ่ กินหน่อยๆก่อน กรอบกรอบเพิ่นเก็บมาใหม่ๆมาจ้ะ เพิ่นได้พวงละเศร้าล่ะซื้อมาสามพวง อันนี้พวงหนึ่งในถ้วย มีพวงหนึ่ง ซื้อมาสามพวงนะจ๊ะแซ่บมันกรอบเนาะเพิ่นเห็นเพิ่นเก็บมาใหม่ๆแล้วได้ซื้อสามพวง พี่น้องมา สดคำใดก็แซ่บคำนั้นจ้ะ เด้อมากินน้ำยาย พี่น้องหมดสุขุสุขคนละจ้ะมากินน้ำยายแซ่บๆจ้ะ หนึ่งวัน ขอบคุณหลายเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ ที่เขามาจ้วมแม่มิลา กินบักม่วงเปรี้ยว ขอบคุณพี่น้องใหม่พี่น้องเก่า ขอบคุณหลายๆจ้ะที่เขามาชม อันคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนนะจ้ะเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะกินเมิดบ่เมิดจ้ะนี่เมิดอันนี้ก็เมิด แนวมากเนาะจ้ะเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอจบนะจ๊ะเนาะขอจบส่ำนี้ก่อนขอบคุณหลายเด้อที่เข้ามาชมจ้ะสวัสดีจ้า